ยังไม่มีใครเข้ามาเลย วันนี้นะคะนุชไปศาล แรงงานกลาง เพื่อขอไต่สวนกรณีธกส.ขัดหมายศาลแล้วก็ขอเลื่อนคดีนะคะมีทั้งข่าวดีข่าวร้าย แล้วก็ข่าวที่จะต้องติดตามกันต่อไป เนาะ ทั้งนี้ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จมันก็อยู่ที่นั่นวันนี้นุชก็เลยเดินทางไปที่ศาลแรงงานเพื่อต่อสู้กันใน เชิงกฎหมายเราใช้ ความดี พวกมันใช้แท็กติกใช้กลฉ้อฉลเพราะฉะนั้นเราเนี่ยไม่ต้องไปหวั่นกลัวเลยค่ะคนพวกนี้มันจะคือเรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าตัวนุชได้ออกหมายเรียกพยานเอกสารไป3หน่วยงานอย่างที่เคยแจ้งมาก่อนหน้านี้ทั้งนี้ จะสืบอยู่แล้วอีก 7-8 วันข้างหน้ายังไม่มีใครส่งเอกสารอันเป็นสาระสำคัญเข้ามาในคดีเลย โดยเฉพาะเอกสารที่เกี่ยวข้องกับโครงการรับจำนำข้าวซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งคดีนะคะไม่มีเลยสักฉบับแล้วธกส.ก็จงใจที่จะเพิกเฉย มันมาศาลนะ 3-4 ครั้งแล้วแต่มันไม่ พูดไม่ไม่ออกอะไรเลยคือทำเฉยแบบนี้ก็แปลว่า จงใจเพิกเฉยจงใจขัดหมายศาลแล้วก็เขียนคำร้องไปตามบริบทของกฎหมายละค่ะว่าถ้ามันเป็นแบบเนี้ย ถ้าเราปล่อยให้มีการสืบพยานไปมันก็ไม่เป็นผลดีกับรูปคดีคือเหมือนเรา ให้การไป ลอยๆเป็นคำกล่าวอ้างแบบไม่มีการยืนยันข้อเท็จจริงปราศจากพยานเอกสารใช่ไหมคะซึ่งในเมื่อจำเลยที่1ไม่นำส่งพยานเอกสารก็คือธกส.นะไม่นำส่งพยานเอกสารจริงๆมันเป็นผลดีกับตัวนุชตั้งนานแล้วแหละยิ่งมันไม่นำส่งมันยิ่งส่งผลดีกับตัวเราสมมตินุชบอกว่าเฮ้ยคุณแจ้งหนี้ไม่ถูกต้องถ้าคุณมั่นใจว่าคุณแจ้งหนี้ถูกต้องทำไมตอนที่เราขอออกหมายเรียกพยานเอกสารเข้ามายืนยันคุณไม่นำส่งมันก็จะตอบไม่ได้แล้วว่าทำไมมันถึงไม่กล้านำส่งศาลทำไมถึงจงใจขัดหมายศาลนะคะ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเนี่ยมันจะมีอยู่มาตราหนึ่งนุ้ไม่แน่ใจนะคะรู้สึกจะเป็นมาตรา 92 หรืออะไรสักอย่างนี่แหละที่ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นให้ถือว่า ยอมรับ คือเอาเป็นว่าถ้าเขาไม่นำส่งพยานเอกสารเราได้เปรียบ เพียงแต่มันจะไม่สามารถ ยืนยันข้อเท็จจริงได้โดยชัดแจ้ง แล้วเขาก็ไม่อธิบายด้วยว่าทำไมไม่นำส่ง นะคะ นุชก็ แบ่งรับแบ่งสู้นะคะคือจะบอกว่าผิดหวังก็ไม่ใช่จะบอกว่าดีใจก็ไม่เชิงคือตัวเราเนี่ยอยากจะสืบให้มันเสร็จสิ้นไปเลยยืนยันกันที่พยานเอกสาร แล้วมันก็ผ่านมาหลายศาลแล้วมันมีคอนฟ lict กันเรื่องนี้พวกนั้นใช้แท็กติกเรื่องนี้ตลอดทำให้เราไม่สามารถยืนยันข้อเท็จจริงผ่านเอกสารที่รับรองสำเนาถูกต้อง คือตัวนุชก็มีนั่นแหละแต่มันเป็นเอกสารที่ไม่มีการรับรองสำเนาถูกต้องนะคะ ถ้านุชไม่มีเอกสารอยู่เลยในมือ นุชพูดไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ แล้วเราก็นำส่งศาลไปแล้วนะคะไอเอกสารที่เรามีเนี่ย เราก็ได้ชี้ไปหมดแล้วว่ามัน อยู่ตรงไหนอะไรยังไงมติครม.พวกนี้มันเปิดเผย ผ่านเว็บไซต์อยู่แล้วเราก็โหลดมาได้เราก็ปริ้นให้ศาลไปได้นะคะแต่ส่วนที่เราขาดนั่นก็คือใบประทวนจำนำข้าวที่เป็นใบประทวนจริงอย่างที่เคยชี้แจงไปว่าเรามีแต่ตัวเลข พวกนี้มันยังไม่ชัดเจนพอ เท่าใบประทวนจริงแต่ในความรู้สึกของนุชอะจริงๆตัวเลขมันก็ชัดเจนของมันอยู่แล้วนะเลขมันเห็นอยู่แล้วชัดๆว่ามันผิดปกติไม่ต้องดูใบประทวนจริงวิญญูชนธรรมดาก็ต้อง รู้โดยสัญชาตญาณว่าตัวเลขที่มันเท่ากันเป๊ะๆยันเศษสตางค์มูลค่าครึ่งล้าน1 ล้านอะไรแบบเนี้ยมันมีความผิดปกติอยู่ในตัวมันเองอยู่แล้วเราไม่ต้องดูใบประทวนจริงเราก็สามารถเชื่อได้ว่า นะคะก็ไม่เป็นไร ในเมื่อ ถูกตัดพยานเอกสารไปนุชก็ เตรียมนำส่งพยานเอกสารเท่าที่เรามีเข้าไปสู้เหมือนเดิมนะคะมี เรื่องที่น่ายินดีอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือนุชเนี่ยได้ประสานไปยัง คนของ คุณยิ่งลักษณ์นะคะอย่างที่เคยพูดไปนานแล้วแหละคลิปสักเดือนที่แล้วมั้งว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆก็ต้องไปขอความช่วยเหลือขอ เอกสาร จากคดีของคุณยิ่งลักษณ์เพื่อนำมาใช้ในการต่อสู้คดีนะคะคือไม่มีการรับรองสำเนาถูกต้อง เอกสารที่จะ รับรองสำเนาถูกต้องก็ต้องมาจากผู้ครอบครองเอกสารนั่นก็คือธกส.ธกส.ก็เพิกเฉยไม่นำส่งแต่เราอย่าลืมธกส.ได้นำส่งเอกสารลักษณะเดียวกันเนี้ยเข้าไปในคดีของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วพอ วันเนี้ย จนไปถึง วันที่สืบถ้ามันไม่มีเอกสารเข้ามาในคดีเลยจริงๆก็ต้องใช้เอกสารที่ได้ความอนุเคราะห์มาจากคดีของคุณยิ่งลักษณ์นะคะพอดีลืม <laughs> มันตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ ปกติจะต้องเตรียมมาที่จะ present ใช่ไหม <laughs> ปรากฏว่าลืมนะคะนุชเพิ่งกลับมาถึงคอนโดด้วยเอาเป็นว่าขอไปเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับธกส.นำส่งศาล นะคะในคดีนั้นน่ะทางอัยการได้มีคำร้องขอออกหมายเรียกพยานเอกสารไปยังหลายหน่วยงานเนาะทั้งธกส.ทั้งอตก.ทั้งอคส.ทั้งกระทรวงการค้าภายใน อะไรอีก เยอะเยอะนะคะ ของคนอื่นเนี่ยนุ่นไม่ไปยุ่งเกี่ยวนะคะแสดงความต้องการไปว่าขอเอกสารที่เกี่ยวกับธกส.นำส่งศาล คือเรามีอยู่แล้วพอนึกออกใช่ไหมคะนุชมีอยู่แล้วแต่มันไม่มีการรับรองสำเนาถูกต้องจากใครเลยมันอาจจะทำให้ถูกโต้แย้งได้ว่าเอกสารฉบับเนี้ยไม่น่าเชื่อถือ เราก็เลยไปเอาเอกสาร ที่เรามีอยู่แล้วแต่ เอาที่มันมีคนรับรองสำเนาถูกต้องอ่ะมาที่ ศาล แผนกคดีเมืองอะไรนั่นนะคะ ดังนั้นไม่ใช่เอกสารใหม่นะคะเอกสารที่เราก็มีอยู่แล้วนั่นแหละก็ชัดเจนว่าเซ็นสำเนาถูกต้องโดยนายสกลอาภรณ์นำส่งศาลไม่แน่ใจว่า หมายเลขเอกสารมันมีหมายเลขอะไรแต่เอกสารทุกๆฉบับนะคะที่นำส่งศาลไป ทางศาลเขาจะรันเลขให้ว่าแผนที่นั่นที่นี้เดี๋ยวนุชไปหยิบให้ก็ได้นะคะโอเค เรา ค่อนข้างจะเหนื่อย กับการต่อสู้นะคะแต่ว่า เอาเถอะ ให้มันจบๆไปสักที <laughs> เพิ่งได้เอกสารมา ไม่นาน และอย่างที่บอกว่ามันเป็นเอกสารที่เรามีอยู่แล้วนะคะเทียบเคียงกับเอกสารของเราก็ตรงกันไม่มีอะไรที่น่ากังวล นุชขอยกตัวอย่างสักใบเนื้อกันนะคะเป็นที่น่าสนใจ โหเยอะเยอะ เวลาธกส.นะคะจัดทำงบประมาณใดๆก็ตามเราจะสรุปเป็นรายไตรมาสนะคะก็คือเป็นปกติแหละเพราะว่าจะประชุมสรุปกันทุกเดือนมันเสียเวลาด้วยและตัวเลขมันก็ไม่เขย่งเยอะหมายความว่าตัวเลขมันไม่ได้หมุนไปเยอะสมมติเดือนที่แล้วเราเพิ่งประชุมไปเดือนนี้เราประชุมใหม่ตัวเลขมันขยับไม่เยอะมันจะทำให้เจ้าหน้าที่รัฐเสียเวลาดังนั้นเราก็เลยให้เวลาในการสรุป3เดือนแล้วก็เลย มีตัวเลข เจอแล้วนะคะนุชพับไว้แล้วแหละว่าใบนี้ที่สำคัญนะคะ เอกสารใบเนี้ย เอาไปซื้อหวยกันได้นะเป็นเอกสารในคดีของคุณยิ่งลักษณ์ลำดับที่ 014 นะคะก็คือใบที่ 3014 ที่ธกส.นำส่งเซ็นโดยนายสกลอาภรณ์นะคะไม่ได้มีความลับอะไรหรอกค่ะจริงๆมันเป็นงบประมาณแผ่นดินนะนุชก็ไม่รู้ว่าทำไมทุกคนจะต้องขู่นุชกันเยอะเป็นความลับทั้งๆที่มันเป็นงบประมาณแผ่นดินเป็นเงินภาษีของประชาชนมันต้องโหลด ลงระบบอินเทอร์เน็ตให้ประชาชนเข้าไปดูได้เลยด้วยซ้ำเพราะ การทำงานบริหารงบประมาณแผ่นดินมันต้องเป็นไปอย่างเปิดเผยและโปร่งใส นี่นุชโดนขู่เยอะมากนะคะถึงการเปิดเผยเอกสารพวกนี้ ข่มขู่นุชว่าเป็นความลับธนาคารนู่นนี่นั่น มันจะลับยังไงวะก็ใช้งบประมาณไปเท่านั้นเท่านี้ ไม่มีอะไรเป็นความลับเลยค่ะเนี่ยแล้วก็เอกสารก็ได้มีการหมายเหตุไว้ชัดเจนนะคะว่าตามมติครม.วันที่ 10 มิถุนายน 2556 ให้นำเงินจากการระบายมันสำปะหลังมาชำระเพื่อ ลด กรอบวงเงิน เนี่ยหมายเหตุตรงนี้ค่ะชัดเจน มันก็เข้าทางเราเลย ก็ต้องไปเทียบเคียง ไปเอามติครม.วันที่ 10 มิถุนายน 56 มาดูว่ามติครม.ฉบับนั้นให้เราก็ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะคะมันจะเกิดขึ้นจริงในชั้นศาลแล้วมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วว่า ไหนพยานดูซิตามหมายเหตุเนี้ยที่ธกส.หรือจำเลยที่1ให้ในเอกสาร ว่าเฮ้ยมติครม.ลงวันที่ 10 มิถุนายนปี 2556 ให้นำเงินจากการระบายมันสำปะหลังมาชำระเพื่อลดกรอบวงเงินที่ว่านี้มันอยู่ตรงไหนของมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 10 มิถุนายน 56 เราก็ยื่นไปให้เขาแล้วเขาให้เขาไฮไลท์ว่าตรงไหนมันเขียนแบบนี้ แค่นั้นเองถามแม่งมันทุกคนคำถามเดิมนี่แหละ <laughs> เพราะ จำเลยมัน6คนใช่ไหมคะและแต่ละคนก็เป็นฝ่ายกฎหมายแต่ละคนก็เป็นเจ้าหน้าที่ธกส.ฝ่ายงบประมาณภาครัฐคนพวกนี้มีความรู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วคือจะตอบแบบงงๆเนี่ยไม่ได้เลยนะคะดังนั้นเราก็ได้เอกสารฉบับยืนยันสำเนาถูกต้อง และเชื่อถือได้แน่นอนเพราะมันอยู่ในคดีของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะในส่วนที่นุชมีมันเป็นรายงานการประชุมของธนาคาร และเป็นรายงานการประชุมที่เรา ปริ้นมาจากคอมเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เอกสารที่เขาเซ็นกันแบบ มีลายเซ็นชัดเจนแต่มันเป็นเอกสารที่ลงระบบเวลาเราเข้าไปดูแล้วก็ปริ้นออกมานะคะก็ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ใช่มันอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละของนุชที่นุชมีเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของขอส่งบันทึกช่วยจำคำว่าบันทึกช่วยจำในที่นี้ก็หมายความว่า เนี่ยค่ะสมมติมันมีชื่อของประสานภูลเวชแบบนี้ใช่ไหมคะ มันก็ไม่มีลายเซ็นเขาอะเพราะว่ามันอยู่ในระบบมันเป็นลักษณะของการส่งบันทึกช่วยจำ พอมันมีบันทึกช่วยจำมามันก็เป็นการถอดเทปของการประชุม พอจะเข้าใจไหมคะบันทึกช่วยจำในที่นี้ คือเหมือน ในที่ประชุมมันจะมีหลายคนเยอะแยะมากมายแล้วเขาก็จะพูดกัน มันก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่บันทึกเสียงการประชุมไว้และมาถอดเทปเพื่อส่งเป็นบันทึกช่วยจำอีกทีนึง เป็นการยืนยันว่ามีการพูดอะไรยังไงกันบ้างนะคะมันก็เช่นเดียวกันกับกรณีที่นุชนำส่งบันทึกการสนทนาไฟล์บันทึกเสียงเข้าไปให้ศาลหน้าที่ของนุชก็ต้องมีการถอดเทปถอดบทสนทนานั้นให้ศาลเป็น คอมพิวเตอร์เป็น wording ด้วย ก็เทียบเคียงกันนะคะดังนั้นไอสิ่งที่เรามีอยู่ในมือเนี่ย มันมาพร้อมกับบันทึกช่วยจำ ที่ ไม่ได้มีอะไรใครเซ็นเลย อันนี้คือส่วนที่นุชมีนะคะ มันก็จะอยู่ในชุดของฟนล/106072ฉบับนี้ ในเนี้ยมันจะมีเอกสารแนบที่เกี่ยวกับตัวเลขทางบัญชีอยู่ด้วย วาระที่หนึ่งใครประชุมเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นนะคะแต่เห็นไหมคะมันไม่มีใครเซ็นรับรองเลยว่าถูกต้องมันไม่มีการยืนยันอะไรเลยแต่ถ้าเราได้จากธกส.มาธกส.ก็จะให้เจ้าหน้าที่ตัวแทนธกส.เนี่ยปั๊มลายเซ็นมาให้เราว่ารับรองนะว่าฉบับนี้เป็นฉบับจริง ทีนี้พอเราไม่ได้มา ก็มันใช้กลฉ้อฉลเราก็สู้กับมันโดยวิธีตามกฎหมายนะคะ ไม่ได้มีความกังวลอะไรแล้วเนี่ยเนี่ยมันก็เทียบเคียงกันใช่ไหมอันเดียวกันไหมเนี่ยใช่30 กันยา58ตัวเลข มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะที่พอธกส.ไม่นำส่งก็ถือใช้เอกสารในคดีคุณยิ่งลักษณ์ได้เลย แต่ว่านั่นแหละ เราก็ไม่รู้ว่าจะได้เอกสารฉบับนี้มาหรือไม่ทางที่ดีเราให้ทางต้นสังกัดนำส่งมันจะดีที่สุดแล้วมันก็ยืนยันความโปร่งใสของธกส.เอง ดีกว่าเราต้องไปเอาเอกสารมาจากแหล่งอื่น นะคะถ้าเราไม่ สามารถนำเอกสารมาจากคดีของคุณยิ่งลักษณ์ได้ นุชก็เกรงว่า ตัวนุชจะกลายเป็นเสียเปรียบในทางคดีเพราะเอกสารที่เรานำส่งไปเนี้ยไม่มีใครรับรองแล้วถ้าฝั่งจำเลยแถลงว่าเอกสารเนี่ยเขาไม่ยืนยันนะเขาไม่รับรองนะ ศาลก็ไม่อาจจะรับฟังได้สมมุตินะแล้วแต่ด้วยว่า ที่มาของเอกสารหรือประกอบโดยรวมแล้วเชื่อถือได้หรือไม่จริงๆนุชยืนยันว่ามันเชื่อถือได้ เพราะมันอยู่ในรายงานการประชุมอยู่แล้วของธกส.มีหัวธกส.ชัดเจน นะคะ แต่เอาเหอะถือว่า เรามีความพยายาม ก็เลยได้มานะคะก็ต้องขอบคุณ คุณยิ่งลักษณ์ทั้งนี้ทั้งนั้น ทางฝั่งของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะคือ เป็นการให้เอกสารมาใช้ ในลักษณะของมนุษยธรรมมากกว่า เพราะสู้ให้ตายยังไงนุชก็ยังยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวพัน กับ ผลของคดีคุณยิ่งลักษณ์นะคะอย่างที่ย้ำกันบ่อยๆคดีคุณยิ่งลักษณ์มันเกี่ยวกับการทุจริต G2G คือมันก็พ่วงรวมเรื่องของใบประทวนปลอมด้วยนั่นแหละเพียงแต่ใบประทวนปลอมที่มันพูดกันอยู่ในชั้นศาลนะไม่มีหลักฐานยืนยันที่ชัดเจนและไม่ได้มีเอกสารที่เกี่ยวพันกับคดีของนุชการชี้มูลเรื่องใบประทวนปลอมในชั้นศาล มีจริง แต่ไม่ได้มีมูลค่าเท่าที่นุชตรวจพบ พอจะนึกออกใช่ไหมคะคือไอ้ ชัดเจนกว่าและมีมูลค่าที่สูงกว่ามากทั้งนี้ทั้งนั้นนุชก็ไม่รู้ด้วยว่า กรณีชี้มูลเรื่องใบประทวนปลอมเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วมีมูลค่าเท่าไหร่กันแน่เพราะอย่างที่บอกไม่รู้มันตรวจสอบโปร่งใสเปิดเผยยังไงประชาชนไม่รู้เลยพยายามจะติดต่อไปที่ปปช.ตลอดนะคะว่าขอความชัดเจนตรงนี้หน่อยได้ไหมว่าสิ่งที่ปปช.ได้รับข้อมูลมามันเป็นข้อมูลเดียวกันกับเราหรือเปล่าหรือ ทับซ้อนกันหรือไม่ปรากฏว่าสิ่งที่ได้รับการยืนยันก็คือไม่ได้ทับซ้อนกัน เพราะถ้าทับซ้อนกันอคส.มันคงส่งใบประทวนเข้ามาในศาลแล้วแหละแต่เนี่ยทั้งอคส.ทั้งอตก.และธกส.พร้อมใจกันประสานเสียงกันที่จะไม่นำส่งใบประทวนเข้ามาในศาลเลยฝั่งหนึ่งบอกไม่มีในครอบครองเพราะให้อตก.อคส.ไปแล้วอคส.อตก.อคส.กับแถลง สับสนกันคานกันเองว่าไม่มีใบประทวน ทำให้นุช ได้เปรียบในทางคดีเยอะนะคะพอมันสับสนกันเองแบบเนี้ยเราก็ลอยตัวอยู่เหนือปัญหาได้เลยว่าพวกมึงต้องมีอะไรสักอย่างแล้วแหละถึงได้แบบชิ่งโยนกันแบบนี้นะคะอ้าวโอเค ทาง คุณยิ่งลักษณ์ ก็ฝากคนของเขาอะนะเพราะว่าทุกคนไม่ได้ได้มาจากเขาหรอกก็ประสานมือพอจะมีเอกสารที่เรามีอยู่แล้วตรงเนี้ยในสำนวนไหมถ้ามีเราขอหน่อยใช่ไหมคะทางเขาก็มอบให้เราก็จะได้ถือใช้อย่างที่บอกว่าข้อมูลที่เราตรวจพบมันเป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะสิ่งที่ทำทั้งหมดก็เพื่อประชาชน แล้วถามว่ามันจะเป็นผลดีกับคดีเขาไหม นุชก็ยังมองอยู่เหมือนเดิมแหละไม่รู้จะเปลี่ยนความคิดนุชได้ยังไงเหมือนกันส่วนตัวนุชมองว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะคะส่วนนั้นเป็น G2G ส่วนของนุชเป็นใบประทวนปลอมและมีการ สรุปมูลค่าความเสียหายที่ไม่ตรงตามความเป็นจริงมันอาจจะเกี่ยวบ้างในเรื่องของการ ผันแปรตัวเลข หรือในเรื่องของการบิดเบือนมติคณะรัฐมนตรีที่ทำให้ตัวเลขมูลค่าความเสียหายมันไม่ตรงตามความเป็นจริงก็แล้วแต่ทุกคนจะตีความแล้วกันนะคะแต่นุชน่ะอ่านสำนวนคุณยิ่งลักษณ์โดยละเอียดน่ะ หลายรอบแล้ว มันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง คือหลักฐานทั้งหมดเหมือนจะเทไปที่ G2G ด้วยซ้ำในความรู้สึกของเรานะคะหวังว่าทางปปช.ทางรัฐบาลจะเห็นความตั้งใจของนุชตรงนี้นะคะที่พยายามจะรักษาผลประโยชน์ของชาติใครจะผิดใครจะถูกอย่างไร จะแข่งแย่งชิงดีจะกอบโกยผลประโยชน์ของแผ่นดินเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนที่จะต้องร่วมมือกันป้องกันขัดขวาง ทุกวิถีทาง ดังนั้น ในส่วนของพยานเอกสารก็เดี๋ยวนำส่งในส่วนนี้เข้าไปนะคะนุชจะต้องเดินทางไปศาลแรงงานอีกวันหนึ่งคือวันพรุ่งนี้เพราะเรามีปัญหาเกิดขึ้นซึ่งเดี๋ยวจะเล่าต่อไป เพียงแต่อยากจะบอกให้ทุกคนอุ่นใจตัวนุชเองก็อุ่นใจ เขาไม่นำส่งเราก็นำส่งไปแทนนะคะแล้วก็สิ่งที่เขา ไปคิดไปฝันไปเชื่อมั่นว่าถ้าเขาไม่นำส่งพยานเอกสารเขาไม่ต้องรับผิดอะไรหรือเขาจะพ้นผิดหรือเขาจะลอยตัวหรือเขาจะยังไงก็แล้วแต่ ไม่ อย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยค่ะนะคะอะไรที่ ทำลงไปแล้วถ้าคุณไม่เกรงกลัวกฎหมายอยากจะให้คุณเกรงกลัวเวรกรรมบ้าง นะคะ